วันนี้ช่อง YouTube บ้านบัวแก้วแล้วก็
สวนบัวปิ่นอุมาค่ะ
จะพาชมบัวนะคะ ไปกันเลย
วันนี้เราจะมาดูบัวอะไรกันก่อนคะพี่แก้ว
อ่า วันนี้ดูตระกูลเป็นบัวผันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
บัวผันกันค่ะ
เอาไปดูกันเลย
ค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณอุพาเดินดูตัวอย่างของสีบัวพันบัวต่างๆเนาะ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นนางกวักเหมือนกันนะคะ เป็นนางกวักของที่สวนผสมขึ้นมาเอง ในชื่อแก้วกนกค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นลูกผสมของทางสวน
ใช่ค่ะ นี่ก็นางกวักจะมีหลายสี
สีขาวนี่ชื่ออะไรคะพี่แก้ว
อ่าสีขาวนี้เป็นบัวขยายพันธุ์ทางใบนะคะ ตัวนี้จะชื่อขาวมงคลค่ะ
อืม นี่เห็นปุ่มๆอยู่เนาะนี่
ขาวมงคลใช่ จะมีปุ่ม
ก็คือเดี๋ยวแก่มาเขาก็จะ
ใช่แล้วค่ะ
สามารถขยายพันธุ์ได้เนาะ
ใช่แล้ว
มันขยายพันธุ์ได้ทางใบอย่างเดียวหรือว่าแบบอื่นไหม
ก็มีทางใบแล้วก็มีเราจะผสมเกสรมันก็จะได้เมล็ดมาก็จะเป็นแบบเพาะเมล็ด พวกที่เพาะเมล็ดมาเวลาที่มันเกิดต้นใหม่ มันจะไม่เหมือนแม่ก็จะเป็นต้น ต้นอื่น ต้นต้นใหม่สีใหม่มาจะไม่ซ้ำกัน แต่ถ้าเป็นขยายพันธุ์ทางใบ อ่า สีไหนก็จะเป็นสีนั้นเลยค่ะ อย่างนางกวักอันนี้ก็เพาะเมล็ดมาเนาะอันนี้สีม่วง
อันนี้คือบัวนางกวักเนาะ
อันนี้สีเหลือง
ค่ะ
ตัวนี้ชมพูอ่อนๆ ตัวนี้
ชมพูอ่อนๆหวานหวานนะคะ
ก็ขยายพันธุ์ทางใบค่ะ ดอกเยอะมากนะตัวนี้แต่ว่าสีเขาจะค่อนข้างอ่อนนะคะชื่อฮิลลารีใช่ดกมาก
อืม ดกนะคะ นี่ดูจากดอกข้างล่างค่ะ
อือฮึดอกตูมกำลังมาเลยค่ะ
กำลังจะขึ้นมาดอกตูม
พวกตระกูลบัวผันเนี่ยปลูกง่าย แล้วก็เขาจะออกดอกทั้งปีนะ ไม่มีไม่มีการยุบตัวค่ะ
อ๋อเหรอคะ ไม่พักไม่อะไรเนาะ
ไม่พักตัวไม่มีการพักตัวพักหน่อ ก็เป็นไม้ที่เหมาะกับ มือใหม่ ถ้าจะปลูกลองปลูกนะคะ เพราะว่าราคาก็ไม่แพง แล้วก็ อ่า ให้ดอกทั้งปีดูแลง่ายๆเลยค่ะ
สีฟ้าก็สวยค่ะ ฟ้าก็สวยค่ะ เอ๊ะพี่แก้วคะทำไมหนูสังเกตว่าลักษณะเกสรไม่เหมือนกันคะเป็นเพราะอะไรคะ
อ๋อมันจะเป็นการบาน ของบัวแต่ละวันค่ะอันนี้ก็คือถ้าเป็นบานวันแรกเขาจะมีเกสรของเขาจะยังไม่ไม่หุบไป
อันนี้จะกลมๆ อ๋อเหรอคะ
แล้วก็จะมีน้ำอยู่ตรงกลางเขาเรียกน้ำต้อยเนาะ เราสามารถที่จะเอา อ่าละอองเกสรของละอองเกสรตัวผู้ของบัวที่บานวันหลังมาใส่เพื่อที่จะผสมพันธุ์ได้ค่ะ
อื มสามารถผสมพันธุ์ได้เนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรื่องการผสมพันธุ์เราจะมาว่ากันใน อี พี ต่อไปนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็
วันนี้ก็ขอขอบคุณอ่า บ้านบัวแก้วนะคะ พี่แก้วนะคะ
ค่ะ
จังหวัดขอนแก่นของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาเยี่ยมชมสามารถแวะมาได้นะคะที่ ที่ไหนคะพี่แก้วขอพิกัดหน่อยค่ะ
เอ่อพิกัด location คีย์คำว่าบ้านบัวแก้วได้เลยนะคะ บ้านบัวแก้วขอนแก่น แล้วก็มันจะมาตาม Google Map ได้เลย หรือว่าจะทักเฟซมาที่ Facebook ชื่อแทนแก้ว ที เค แทนแก้วก็ได้ค่ะ
บัวปิ่นอุมานะคะ สามารถติดต่อผ่าน มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง ได้เช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวนบัวปิ่นอุมาแล้วก็บ้านบัวแก้วขอจบ อี พี นี้ไว้พบกันคราวหน้านะคะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ